สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป pickacard อีกแล้วนะคะ กับหัวข้อเขามาส่องเราไหมนะคะ เขามาส่องเราไหมนะ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงแฟนเก่าก็ดี แฟนปัจจุบันก็ดี คนที่คุณแอบชอบก็ดี หรือใครก็ตามแต่ที่คุณกำลังสนอกสนใจอยู่และคิดถึงเขาอยู่ณขนาดนี้นะคะ ลองมาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ยเขามาส่องคุณไหมนะคะ ขอเลือกด้วยนะ ให้เวลา โอเค เพื่อนๆทุกคนน่าจะเลือกแล้ว กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะคะ เลือกแล้วเรียบร้อย มาเริ่มกันเลยนะคะ กองที่หนึ่ง เขามาส่องคุณไหม Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะคะ The Hangman เจ็ดเหรียญ The World และ Queen of Wands อะไรใครนี่คิดถึงคนในที่ทำงานหรือไม่อย่างไร หรือเจอกันในที่ทำงาน อันนี้มันเป็นแบบ คือถ้าดูแบบนี้นะ นี่ใครคิดถึงเจ้าหนี้หรือเปล่า ลองถามตัวเองสิ เจ้าหนี้หรือลูกหนี้มาส่องเราไหมนะคะ เป็นไพ่ที่แบบอ่านยากมากอะเอาจริงๆเป็นหัวข้อที่อ่านยากมากอะถ้าดูโดยภาพรวมนะ ส่องหรือไม่ส่องเราบอกคนเลยว่า ส่องนะคะ ใครที่เลือกกองแรกนะคะ เขาส่องคุณ ส่องแบบ ส่องแบบว่าส่องเฉยๆด้วย ส่องแบบว่าฉันจะไม่ เอ่อ เหมือนเขาเรียกว่า ส่องแบบก้ำกลืนฝืนทนอะโอ้โห มันตอบ มันพูดยากเนาะ เอ่อ ส่องแบบว่า ส่องอยู่ลึกๆ ส่องอยู่ลึกๆในจิตใจ แต่นะคะ อันนี้คือสำหรับใครที่มาดูแล้วบอกว่า เออเนี่ยคิดถึงคนที่แอบชอบอยู่นะคะ ถึงเขาส่องคุณก็ทำอะไรไม่ได้นะ ก็ได้แค่ส่องนะคะ ส่องไปเรื่อยๆ เพราะว่าอาจจะมีความต้องการบางอย่างที่แตกต่างกันนะคะ chemistry religious factor รวมถึง codependency ถ้าดูแบบนี้แล้วใครเลือกกองนี้ อาจจะเป็นลักษณะแบบว่า คุณรู้สึกว่าคนนี้คลิกกับฉันเหลือเกิน ฉันแอบชอบเขานะ อันนี้ถ้าพูดในกรณีแบบง่ายเลยนะเอ้ยฉันแอบชอบเขา แต่ว่าฉันไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างอีโก้เยอะ หรือเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างรักษารักษาภาพลักษณ์ภายนอกซะเยอะนะคะ มันเลยมีบางปัจจัยที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้อย่างชัดเจน ส่องกันทั้งคู่ต่างคนต่างส่องอะไรแบบนี้เลยอะ่ะ อืม ใครแอบชอบใครในที่ทำงานหรือไม่ใครที่เลือกกองนี้นะคะ ตื่นเต้นแทนแต่ส่องแบบว่าต้องอยู่อยู่ไปนิ่งๆก่อนเลยอะ่ะ มันไม่สามารถมีอะไรที่พัฒนาได้รวดเร็ว คือถึงแม้ว่าจะมี The World นะ แต่พอมันมีเจ็ดเหรียญมา มาขั้นมาอยู่ตรงเนี้ยเนาะ มันขั้นกลางระหว่างความอึดอัดใจกับการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันเป็นความรู้สึกแบบอึดอัดเลยอะ่ะ อันนี้อึดอัดมาก คือเหมือนแบบจะบีบก็ตายจะคลายก็รอด แต่อันเนี้ยคือแบบว่า เอ้ย เออรอดก็ได้ ไม่รอดก็ได้อ่ะ ยากอ่ะ เออ นี่ขนาดเอมมี่ดูเองยังแบบ คือเอาเป็นว่านะคะ ใครที่เลือกกองนี้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการที่ทำให้ทุกคนงง ต่างคนต่างส่อง แต่ไม่ทำอะไรกันทั้งคู่ เก็ตไหมคุณก็ส่องเขา เผลอๆเขาก็ส่องคุณ เผลอๆคุณเอาลิงก์นี้ให้เขา เขาก็เลือกกองเดียวกับคุณด้วยซ้ำ ต้องทดสอบ กองที่หนึ่งผ่านไป ส่องแบบอยู่ห่างๆนะ The World อยู่ภายภายนอกล้อมรอบตัวคุณ กองที่สองนะคะ ส่องไหม เก้าคทา อืม หูถ้าดูแบบเนี้ยมัน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเลย แล้วคุณรู้ด้วยอะ คือถ้าดูแบบเนี้ยนะ คุณรู้ด้วยว่าเขาส่องคุณอะเพราะห่วงหน้าพะวงหลัง ส่วนมากถ้าใครเลือกกองนี้คือคุณบางทีนะ บางคนถ้าใครเลือกกองเนี้ยคือลง ไอ จี Story เพื่อให้ดูเลยว่าเขาจะเข้ามาดูไหมนะคะ ชัดเจน พอรู้แล้วเป็นไงคะ ฉันเชิด ฉันไม่สนใจ แต่นะ แต่ถ้ากองเนี้ยดูดีๆนะคะ ถึงเขามาส่องก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้ยินดีแล้วก็ไม่ได้ยินร้ายงงไหม คือมันต่างคนต่างให้ความสนใจกันและกันถูกต้อง แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของอันเนี้ย ถ้าใครเลือกนะ มันน่าจะเป็นลักษณะเกี่ยวกับแฟนเก่าซะเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นแฟนปัจจุบันก็ส่วนมากจะเป็นการเช็คมากกว่าว่า เฮ้ย อีเนี้ยมันไปส่องใคร มากกว่าที่เขามาส่องเราหรือเปล่างงปะ คุณอาจจะแบบใครที่เลือกกองนี้นะ เอมี่มองว่า มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า ใครที่เลือกกองเนี้ย มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ ฉันไปดูว่าเขาอะกด like รูปใครบ้าง มากกว่าการที่คุณไปดูว่าเขามาส่องเราไหม งงไหม เออ ด้วยไพ่นะ ด้วยไพ่ อ่า someone from your past returning in your life นะคะ แน่นอนว่า calling in your soulmate this could be the one ด้วยนะ อันเนี้ยมันเป็นการลังเลและสงสัยแล้วแหละ มันแบบผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะ มันเหมือนกับแบบว่ามันมีความแตกต่างอย่างลงตัว อยากส่องแต่ไม่อยากส่องอะไรแบบเนี้ย เขามาส่องคุณไหม จริงๆเขาก็มาดูคุณบ้างนะคะ แต่เรามองว่าถ้าดูจากไพ่แบบเนี้ย คุณส่องเขามากกว่าเขาส่องคุณอีกอะ เนาะ จบเท่านี้พอนะคะ สำหรับกลองนี้ ตื่นเต้นแทน เปล่าเปล่าเลยคือระหว่างที่อัดคลิปเนี่ยมีเขาเรียกว่า เบื้องหลังตอนนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆอยู่กับเอมี่หลายคนนะ แล้วทุกคนก็เลือกไปด้วยนะ แล้วก็พยายามบอกทุกคนว่าอย่ากรีดกราดนะคะ ห้ามกรีดกราดเด็ดขาด กองนี้เป็นอย่างไรนะคะ ใครกองนี้คิดถึงคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ สิบดาบ เขาส่องคุณไหมนะคะ ดูแบบนี้ ก็ส่องส่องอยู่ดียังไงก็ส่องนะ แต่พอมันมีสิบดาบคือส่องแบบส่องแล้วเฉยๆอะไม่ได้รู้สึกแบบ มันไม่เชิงไม่ได้รู้สึกคือส่องไปแล้วก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้คิดที่จะต่อยอดหรือไม่ได้คิดที่จะพิมพ์อะไรมาหาคุณแค่รู้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นสำหรับนี้น่าจะส่วนมากนะ เป็นคนที่คุณน่าจะคิดถึงคนที่อายุน้อยกว่าคุณอะหรือคนที่ดูแบบว่า อืมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่ คนที่เหมือนอาจจะไม่ไม่ค่อยได้คุยกันหรือเคยคุยกันเยอะๆ แล้วก็อยู่ดีๆห่างๆกันไปอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ และนะอีกแง่หนึ่งคืออะไร มันมี Queen of Swords เนาะ คือมัน ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เปิดเผยความเป็นตัวของคุณเองให้เขาเห็นนะเช่นคุณก็ไม่บอกเขาว่าคุณชอบเขา เขาก็ไม่ได้บอกว่าเอ่อเขาชอบคุณหรือเขามาส่องคุณ คือต่างคนต่างเล่นแง่เนาะ จริงๆชีวิตเรานะคะ เวลามันผ่านไปเร็วมาก ถูกป่ะ มันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ อะไรแสดงออกได้แสดงออกไปนะ แต่พอมันมีสิบดาบขึ้นมา มัน มันเหมือนเป็นการที่คุณกลัวการที่ถูกหลอกจากการส่องของเขานั่นแหละ ถ้านี้ลง ไอ จี Story แล้วเขาเข้ามาดูคุณ ถ้ามีคำถามอยู่ตรงนั้น เขาไม่ตอบนะ แต่เขารู้ว่าคุณหมายถึงเขา เมนชั่นถึงเขา โอเคไหม Express your love worth waiting for นะคะ รวมถึง attraction เนี่ย ต้องปลดปล่อยตัวเองให้ได้เลย อย่ามัวแต่กล้ากลัวกลัวกักกักไปกักกักมา อันนี้คือต้องพยายามเลยนะคะสำหรับบางท่านที่เลือกกองนี้ ไพ่บอกแล้วว่าให้คุณต้องปลดปล่อยตัวเอง อย่าปิดกั้นนะ หรืออย่าไปคิดว่า เฮ้ย เขาอาจจะมีคนอื่นหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า คือทุกคนมันต้องคิดกันก่อนแหละเนาะ แต่ถ้าใครเลือกกองนี้ เอมมี่อยากให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ พยายามที่จะเปิดอกเปิดใจให้กับเขา รวมถึงตัวคุณเองด้วยนะ มี The Temperance ขึ้นมาแล้ว พยายามพูดคุย สานต่อกับเขาให้เยอะๆนะคะ หรือมีอะไรก็พูดกันไปตรงๆเลยนะคะ เป็นไปได้เลยว่ากองนี้อาจจะมีพลังงานสำหรับ ธาตุไฟและธาตุลมซะเยอะนะ ไฟและลม <laughs> ชัดเจน ทุกคนยิ้มให้แก่กัน กองสุดท้ายแล้ว เขามาส่องเราไหม โอ้ยสับสนงงวย เขาส่องคนอื่นมากกว่าส่องคุณอะ เอาเป็นว่าถ้าใครเลือกกองนี้นะคะ ถามว่ามาส่องดูว่าคุณเป็นอย่างไร แต่ไม่ได้จะสานต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสไป เข้ามาดูไหม เข้ามาดูนะคะ มันเป็น ความรู้สึกที่ต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ถ้าใครเลือกกองนี้นะ มันเหมือนคุณต้องสู้กับใจของคุณเองด้วย มันมีไพ่เจ็ดคทาขึ้นมาเนาะ แล้วมีเจ็ดดาบอีกต่างหาก เจ็ดคทาเจ็ดดาบห้าห้าดาบนะคะ เหมือนกับว่าคุณพยายามทำอะไรด้วยตัวของคุณเองคนเดียวเนาะมี Page of Cup ด้วยมี The Moon โอ้โห แบบโคตรสับสนเลยเอาตรงๆนะ ใครเลือกกองเนี้ยคือ อืม อย่าเล่นแง่นะคะ หรืออย่าประชดประชันเนาะ การที่เขาแค่เข้ามาดูคุณหรือไม่เข้ามาดูคุณ ไม่ได้หมายความถึง เขารักหรือปรารถนาดีกับคุณมากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าการส่องมันเป็นการทำอะไรแบบว่าไม่ระบุ อะไรที่ชัดเจนถูกไหมทำอะไรแบบเรียบๆเคียงๆ ดังนั้นถ้าใครเลือกกองนี้ เอมี่ก็บอกคุณเลยว่า อืม เผื่อใจนะคะ แต่อันนี้เป็นการดูไพ่แค่ห้าใบเนาะ ภาพรวมเฉยๆนะคะ ขนาดเผื่อใจนะ ไพ่ Oracle ยังขึ้น first to love heart to heart conversation เลยอะ ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ย พอดูไพ่แบบเนี้ยนะ เผื่อไหม ไม่เผื่อเลย แต่ยังไงก็ต้องบอกคุณเลยว่าเผื่อนะคะ เพราะว่าถึงส่องกันไปส่องกันมามี The Moon มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ ถ้าดูลึกลงไปตามไพ่อะเนาะ เขาคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกชอบโดยทันทีทันใด หรือถูกชะตาตั้งแต่แรกพบแรกเห็น แต่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มันใช่เลย มันคลิกกับเรามากๆ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ลับหลังก็ได้นะคะ หรือมันเป็นการส่องแบบแอบใครทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรืออีกแง่หนึ่งถ้าเป็นคุณเองอ่ะ คุณอาจจะส่องเขาแต่คุณก็มีแฟนอยู่แล้ว งงไหมแต่มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีให้แก่กันก็ได้ ดังนั้นถ้าใครเลือกกองนี้ เอมี่มองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวของคนสองคน มันไม่ได้เป็นความรักที่มุงมิงและน่ารัก แต่มันเป็นความรักที่ฉาบฉวยซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ สี่กองนี้ที่ให้คุณเลือกสรร ไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ความสัมพันธ์ของคุณทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ มันจะดีซะอีกถ้าคุณมองแล้วแบบมันเป็นการที่มาดูว่าเขาส่องเราไหมนี่คือ เป็นคนที่คุณแอบชอบอะเช่นถ้าคุณคิดว่าแบบสมมุตินะ เออ อืม สมมุติย่าง เอาสมมุติว่าถ้าคุณชอบดาราคนหนึ่งแล้วแบบ เฮ้ย เขามาส่องเราไหม แล้วคุณดูเล่นๆ เฮ้ย ดารามันก็เวอร์ไปเนาะ ดาราจะมาส่องเราทำไมถูกป่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบว่า เออ คนที่ฉันแอบปิ๊งอยู่คนเนี้ยที่คุยคุยกันแบบว่าน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเขามาส่องฉันไหมอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานกันไปนะคะ ทำมาไม่ได้หวังให้ตอบโจทย์อะไรคุณได้ทั้งหมด แต่มาเพื่อความสนุกสนานและเป็นแนวทางให้กับคุณนะคะ สำหรับใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่สำหรับใครที่มีหัวข้ออื่นๆน่าสนใจก็สามารถมาบอกได้เลยนะว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ติดตามกัน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณคิดถึงเรามากขึ้นกว่าเดิมละกันเนาะ สวัสดีและสวีดัสค่ะ บ๊ายบาย